สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้อยู่กับ game SpongeBob Tower Defense นะครับทุกคนตอนนี้ game อัปเดตแล้วนะครับทุกคนอัปเดต สิบห้า แล้วนะครับนี่นะฮะทุกคนโอ้โหอัปเดตนี้หน้าตาน่ากลัวมากเลยเป็นหนอนบอมขึ้นมานะฮะก็โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอัปเดตนี้นะครับอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่รู้สึกว่ามีของมาใหม่น้อยอยู่นะฮะแต่เหมือนจะเพิ่มตัวละครมาเยอะนะครับทุกคนโอเคเริ่มกันเลยที่ New Exclusive Secret Unit ครับทุกคนตอนนี้นะครับมี Exclusive Secret Unit มาใหม่นะทุกคนนี่ฮะตรงนี้ครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะภาพ detail นี่ครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะไม่รู้ตัวไหนเนี่ยมันมีสองตัวเออเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวฝั่งขวานะครับทุกคนตอนนี้มีแค่ห้าร้อยแปดสิบสามตัวเท่านั้นนะครับณตอนนี้นะครับทุกคนอ่าแล้วก็เพิ่มอะไรมาอีกบ้าง New Exclusive Unit Add to Con Summon นะครับทุกคนมีตัวละครระดับ Mythic นะ Tentacle Stranger นะครับผมแล้วก็เป็นตัว Epic เอ่อ Bang Enmart นะครับทุกคนอ่ามาดูกันคือตัวอะไรนะฮะกดที่ detail ไปปุ๊บนี่ครับตัวนี้นะครับผม Tentacle นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ Tettle เอ้ย Tettle Tail ไม่ใช่ Tentacle Tettle Tail Stranger อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนะทุกคนนี่ครับเป็นตัวละคร Full แอล อี นะทุกคนเฮ้ยน่าสนใจนะ Full แอล อี มาอีกตัวนึงแล้วครับทุกคนแล้วก็ damage ดูเวอร์จัดเลยนะฮะแต่ระยะอาจจะดูกำๆนิดนึงนะทุกคนโอเคต่อไปเป็นตัวนี้เฮ้ยตัวฟาร์มเงินใหม่ครับทุกคนเอาว่าฟาร์มเงินใหม่ทุกคนโหดกว่าไอตัวนี้แน่นอนครับโหดกว่าไอบ้านนี้แน่นอนเพราะมันเป็นระดับ epic นะทุกคนน่าสนใจมากๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มให้ดูแล้วกันว่าผมมีเก็บไว้เยอะมากเลยเห็นไหมทุกคนผมเก็บไว้ตั้งสี่ร้อยห้าสิบหกอันนะทุกคนคือโคตรเยอะผมเก็บไว้เยอะมากๆเลยนะฮะทุกคนโอเคแล้วต่อไปมีอะไรอัปเดตบ้างต่อไปเป็น add in เอ เอฟ เค Secret Unit นะทุกคนก็ถ้าเกิด เอ เอฟ เค เกินเขาเรียกอะไรนะ หนึ่งพัน ชั่วโมงเกินขึ้นไปเนี่ยมันจะสามารถเราสามารถได้ตัวละคร Secret Unit ใหม่ได้นะทุกคนเนี่ยมันเป็น Unlock Secret Unit นะทุกคนประมาณนี้นะฮะก็คือใครที่สาย เอ เอฟ เค นี่ก็โชคดีไปนะฮะผมมีของใหม่มาให้อีกแล้วนะครับต่อไปก็ Quality of Life Patch นะทุกคนก็เขาบอกว่า add global annoyment for คูณสอง faction ก็คือเขาเรียกอะไรนะนี่ฮะไอตรง point เนี่ยตรง point เนี่ยจะได้ point clan คูณสองนะทุกคนแล้วก็ ability to open treasure anywhere in faction ground ก็เหมือนแบบว่ามีความสามารถในการเปิดกล่อง treasure ที่ faction นะฮะที่ที่ที่โลก faction นะครับทุกคนประมาณนี้นะถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับแล้วต่อไปก็เป็น add unique background music for all faction clubhouse นะทุกคนก็คือจะมีเสียงพิเศษของ faction ต่างๆนะครับทุกคนเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยอัปเดตนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่เออไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเพิ่มตัวละครใหม่ๆมาทำให้น่าเล่นขึ้นนะครับทุกคนมีมี secret ใหม่กับตัวละครใหม่มานะเป็น mythic แล้วก็ epic เนาะทุกคนก็อัปเดตสั้นๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับนี้ขอจบเพียงที่ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันจ้า